เธอกลัวอะไรอยู่ ก็เหมือนที่เสี่ยวน่ายบอก คิดซะว่าเรื่องอดีตเป็นชอล์กเช็ดทิ้งก็สะอาด แล้วก็ไปบอกเขาไม่ต้องอนุญาตให้ดอนฮวนเพิ่มงบประมาณค่าโฆษณา ใช่ แบบนั้นแหละ แต่ฉันปากุหลาบใส่หน้าเขาด้วยอ่ะ เฮ้ย น่าอึดอัดชะมัดเลย เจียซิน
ฟังซื่อ
เธอมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยกำหนดตารางงานเสร็จแล้วนี่
ประธานหลีเปลี่ยนสถานที่จัดงานน่ะฉันเลยมาคุยรายละเอียด
เปลี่ยนสถานที่เหรอ
ใช่แล้วเปลี่ยนไปจัดสถานที่โฆษณาที่สุดยอดมากเลยถ้าฉันได้ค้างคืนกับผู้ชายที่ฉันชอบที่นั่นแล้วก็
ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนสถานที่ล่ะ
เพื่อช่วยเธอสร้างชื่อเสียงไงค่าเช่าสถานที่จัดงานสูงมากเลยนะ ครั้งนี้ประธานหลี่ลงทุนไปไม่น้อยเลยเอ๊ะ เธอไปกับฉันก็ได้นี่ฉันจะได้นั่งรถกลับออฟฟิศพร้อมเธอด้วยอะ
เธอกลับพร้อมฉันเลย
อ้าวไม่ได้ฉันต้องไปหาประธานหยินแล้วไปโรงแรมต่ออีก
มากับฉัน
น่าทำอะไร
นายมาดูนี่สิ นี่ก็คือโรงแรมที่ซูระบุว่าต้องการเข้าพัก แถมหลี่ถังบอกด้วยว่าจะจัดงานเปิดตัวขึ้นที่นี่ เขายังบอกอีกว่าอยากยกระดับสถานที่ทั้งหมดสำหรับทัวร์ทั่วประเทศด้วย เลขาของเขาโทรมาบอกฉัน บอกว่าจะส่งคนตามมายืนยันรายละเอียด เขาถือโอกาสล้างผลาญเราชัดๆอะ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเคลียร์หนี้เก่าของไบรซิลี่กับทองหลิงหรือยัง ถึงจะเคลียร์กันแล้ว เขาก็ไม่ควรสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้
เขาทำแบบนี้เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยการจดจ่ออยู่กับดีไซเนอร์ ถือโอกาสนี้โปรโมทใหญ่โตก็เป็นเรื่องจำเป็น เพราะงั้นเราจะงกเงินก้อนนี้ไม่ได้
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ประหยัดเงินส่วนนี้ก็ไม่ได้ ส่วนนู้นก็ไม่ได้ ฉันว่านะ นายจะเดินอยู่บนเส้นทางล้มละลายไปจนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว ถ้านายเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้แล้วก็เดือนก่อนลูกชายโจนาธานขอซื้อหุ้น แล้วทำไมนายไม่ขายให้เขาเล่า
ฉันขาดการติดต่อกับโจนาธานมานานแล้ว แถมยังได้ยินว่าการแข่งขันใน เอ็น เอส เอช ดุเดือดกันมาก ฉันยุ่งกับไบรท์ซีรีส์ก็เลยไม่มีเวลาสนใจ ก่อนจะยืนยันสถานการณ์ของโจนาธานเนี่ย ฉันไม่ขายหุ้นหรอก
ตอนนี้นายต้องการเงินอยู่ไม่ใช่เหรอ และอีกอย่างนะ ยังไงนายก็ไม่ได้ทำงานที่ เอ็น เอส เอส อยู่แล้ว ก็ปล่อยมันไปเถอะนะเท่านี้ก็แก้ปัญหาได้หมดแล้ว
ในตอนที่ฉันหมดหนทางโจนาธานเป็นคนช่วยฉัน ดังนั้นฉันจะไม่มีทางปล่อยหุ้น เอ็น เอส เอช ไปเด็ดขาด
เฮ้ยจริงด้วยสิ นายรู้ไหมว่าโจนาธานแต่งงานใหม่อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่ ฉันไม่รู้เลย
ฉันก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนักหรอก ฉันได้ยินมาแค่ว่าลูกชายเขาไม่พอใจอย่างมาก พวกเขากำลังติดต่อผู้ถือหุ้นเพื่อไล่เขาลงจากตำแหน่ง ทำไมครอบครัวคนรวยเนี่ยถึงได้มีความสัมพันธ์กันโหดร้ายแบบนี้นะ นายคิดดูนะ ถ้าไม่ลูกชายพยายามจะโค่นล้มพ่อ ก็พ่อพยายามจะบดขยี้ลูกชายนะ
นี่ยุคสมัยไหนกันแล้วยังมีเรื่องแบบนี้อีกเหรอเนี่ย
ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้การบริการของ เอส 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 เละเทะมากเลย สินค้าใหม่ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสักนิด
ยังไงก็ตามฉันแตะต้องหุ้นพวกนี้ไม่ได้ ตั้งแต่ เอ็น เอส เอช ปล่อยฤดูกาลใหม่ออกมา ฉันจะได้โปรโมท Bright Series ช่วยฉันติดต่อสถานที่ปารีสกับมิลานที ฉันอยากให้ Bright Series แทนที่รายการเดิมของ เอ็น เอส เอช
นายอย่าแส่หาเรื่องเข้าตัวสิ นี่นายกำลังวิ่งเข้าหาความตายซึ่งหน้าเลยนะ นายเปลี่ยนแผนงานไปพลการแบบนี้สำนักงานใหญ่ต้องสติแตกแน่เลย
ฉันก็มีอำนาจเหมือนกัน เงินมัดจำก็จ่ายแล้ว โมเดลก็เชิญมาแล้วในเมื่อเขาถอนตัวจะปล่อยสถานที่เสียเปล่าทำไม
จอยส์เนี่ยมีแบรนด์ในสังกัดตั้งเยอะ แล้วทำไมเขาต้องเลือกไบรท์ซีรีส์ด้วยเล่านายทำแบบนี้มันจะเป็นขี้ปากคนอื่นนะ นายได้ยินหรือเปล่าฮะ ฉันจะบอกอะไรนายไว้อย่างนะ ก่อนหน้านี้บอสใหญ่เขายอมปิดตาหนึ่งข้างก็เพราะว่านายทำยอดได้ดี และที่สำคัญนะ นายน่ะไม่ได้ใช้เงินของบริษัท แต่ตอนนี้นายกลับไปช่วยท่านชายหลี่ถังโฆษณา แถมยังเอาโชว์ของ เอ็น เอส เอส ไปให้ไบรท์ซีรีส์อีก นี่นายกำลังทดสอบความอดทนของบริษัทอย่างนั้นเหรอ
ร้ายแรงขนาดนั้นที่ไหนกันเล่า ทำตามที่ฉันบอกก็พอแล้ว
ห้าวหลานเถอะนะ
ถ้าฉันเชื่อฟางซือตั้งแต่แรก แบรนด์ที่อยู่บนเวทีระดับโลกตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ของฟู่ฟางซือ เอาละพอได้แล้ว ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้อีก ไปติดต่อให้ฉันเถอะไป
นายมันดื้อจริงๆ
ประธานหลี่คะ